สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญญานันท์ พรนิธิเลิศสกุลนะคะ ปัจจุบันก็มีอาชีพเป็นแม่บ้านแล้วล่ะค่ะนะคะเอ่อดิฉันมีอาการปวดเข่ามาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ก่อนที่ยังไม่มารักษาที่เนี่ย พอไปออกกำลังกายเต้นแอโรบิกเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันปวดมากเลย ไม่ไปแล้วพอไม่ไปหลายๆเดือนเนี่ยสุขภาพก็แย่ลงใช่ไหมคะความสุขก็ไม่มีนั่งเครียด นั่งวิตกกังวลวันๆนั้นนั่งซึมจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยแย่ลงทุกวัน พอดิฉันได้มาที่นี่ดิฉัน happy มากเลยมีความสุขขึ้นทุกวันทุกวัน ดิฉันไปออกกำลังกาย ดิฉันแข็งแรงขึ้น ดิฉันเต้นแอโรบิก ดิฉันกระโดดได้ ดิฉันก็เดินได้เร็วขึ้นที่เนี่ยมีหมอทุกท่านเลยที่เก่งมาก มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมาก ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันดีขึ้นทุกวันละค่ะ ดิฉันได้ทำการรักษากับคุณหมอ อะไรที่ไม่เข้าใจคุณหมอให้ความกระจ่างนะคะ อธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดที่มีอาการที่เริ่มเป็นอาการปวดเข่าหรือว่าเข่าเสื่อมนี่นะคะ ให้รีบมาได้เลยค่ะนะคะ โอกาสที่เราจะดีขึ้นมันจะจะได้หายเร็วๆ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ชีวิตประจำวันเราก็จะได้ทำอะไรได้แบบว่าได้มากขึ้น ถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อนาคตข้างหน้าก็อาจจะทำให้เราเดินไม่ได้ รักษาก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ดิฉันขอแนะนำมาที่ The Ozone สถานที่แห่งนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ให้มาที่ The Ozone ด่วนเลยนะคะ ค่ารักษาปรึกษาได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพงนะคะ คุ้มกับสุขภาพของคุณ คุณจะเดินได้คล่อง คุณจะทำอะไรก็ได้สะดวกด้วย ทุกๆท่านทุกๆคนในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าน้องกายภาพใจดีทุกคนละค่ะ รักกันเองแล้วก็อธิบายอย่างดีนะคะ The Ozone Clinic รักษาโรคเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ